สวัสดีครับ พี่น้องเพื่อนๆ NCO 1424 ที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ขอรายงานความคืบหน้า กับกิจกรรมของครอบครัว 1424 ขอนแก่น หลังจากที่เราได้พบปะสังสรรค์ได้ร่วมกิจกรรมกัน อย่างสนุกสนานก็มีการลงมติเพื่อจะแต่งตั้งเพื่อจะมอบหมายหน้าที่ให้กับประธานครอบครัว 1424 ขอนแก่น ได้ทำหน้าที่ต่อนะครับ เดิมทีท่านประธานคนเดิมนะครับ ซึ่งทำหน้าที่มาแล้ว 2 วาระนะครับ ก็คือท่านพันตรีพิทักษ์ชาติพุทธาหรือผู้พันป๋องนะครับ และก็คุณนายก็คือคุณหมอดอนนะซึ่งทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม และก็หาเงินเข้าสวัสดิการของครอบครัว 1424 ขอนแก่นอยู่ในภาวะผู้นำก็อุดมสมบูรณ์นะครับ มีความมั่นคงมั่นคั่งในเรื่องของบัตเก็ตงบประมาณในการดำเนินการ ปีใหม่ก็ถือว่าโอกาสดี เราก็ได้รับการแต่งตั้งได้รับการลงมติในการเลือกจนได้ว่าที่ประธานครอบครัว 1424 ขอนแก่นนะครับ ท่านใหม่ก็คือพันโทสุทัศน์แดงทนหรือว่าผู้พันต้อมนะครับ ก็ทำการที่ยิ่งใหญ่ที่เซ็นทรัลได้รับมอบหมายจากแม่ติ๋มนะครับ ซึ่งเป็นสรรพสามิตที่หนองบัวลำพูก็ได้ให้ทำหน้าที่ดูแลให้สวัสดิการกับพนักงานร้านค้าอาหารที่เซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นด้วยนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้รับมอบหมายเป็นเบื้องต้น ในการส่งธงนั้นจะส่งธงในห้วงของเดือนกุมภาพันธ์ในงานเลี้ยงประจำปี 2563 อย่างเป็นทางการของครอบครัว 1424 ขอนแก่นนะครับ วันนั้นก็จะมอบธงส่งธงโดยผู้พันป๋องนะครับ เพื่อจะส่งต่อให้กับท่าน ผู้พัน ต้อมผู้พันต้อมนะผู้พันต้อมนะครับ ได้ทำหน้าที่ต่อไป ส่วนเลขาใหญ่ก็คือตัวสูงตัวใหญ่ เกือบ 2 เมตรนะครับ นั่นก็คือ ท่านผู้กองประสิทธิ์นิมิลา และก็อาจารย์ที่ปรึกษานะครับ ก็คืออาจารย์หนุ่ย แห่งเทศบาลวัดกลางก็จะได้ ช่วยเหลือดูแลในส่วนของ เหใหญ่นะครับ ก็คือนายคลังของครอบครัว 1424 ก็คือ ร้อยเอก ทองแดง อันทพิลานะครับ ก็จะทำหน้าที่เป็นเหใหญ่พร้อมกับทั้ง ฝ่ายการเงินนะครับ ก็คือผู้หมวด บุญเรียนสำโรงนะได้ทำหน้าที่ทางด้านการเงินนี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ในส่วนที่จะใช้ เป็น ที่เลี้ยงรุ่นนะหรือว่าส่งธงนั้น เราก็จะ ประสานงาน และก็สร้างความพึงพอใจให้ทุกคนได้ เห็นชอบด้วยนะครับว่าเราจะใช้สถานที่แห่งใดในการที่จะจัดงาน ประจำปี 2563 ก็คงจะ มาใช้ในปี 2564 นะครับในเดือน กุมภาพันธ์ ในวันวาเลนไทน์ ก็คงต้องมีการรายงานผลให้กับพี่น้อง นะครับ ครอบครัว NCO 1424 ทั่วประเทศได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งในส่วนที่จะ เรียนเชิญเทียบเชิญนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีความสำคัญที่จะมีโอกาสเข้ามาร่วมนั้นก็จะดำเนินการในโอกาสต่อไป ก็ขอแจ้งรายละเอียดนะครับให้กับ เพื่อนๆให้กับครอบครัว NCO 1424 ทั่วประเทศได้รับทราบนะครับสุทัศน์ผลบุญรายงาน